อ๋อผมมาแล้วแป้นสวยจัง กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม YVG กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการทำคลิป นั่นนี่ แค่กับผมมันแบบที่หนึ่งทุกคนต้องเลื่อนมาที่ตรงนี้นะตรงนี้ นี่ หลังจากนั้นก็กดไปที่ตรงนี้ผม ที่มันใกล้ๆกับ YouTube ที่อยู่บนหัว YouTube นั่นเอง ทุกคนก็ กดเข้าไป แล้วก็ ต้องพูดว่า สวัสดีทุกคนกันด้วย หรือดีพูดตามสไตล์ของตัวเองที่ตัวเอง ชอบ แล้วก็บอกชื่อช่องด้วยนะครับ โอเค นะทุกคน อันดับ ที่สองเนี่ย เรา ไปที่ YouTube นะคะ ผมดูคอมเมนต์นั่นเอง แล้วก็ กดไปที่ตรงนี้ผม ที่มันใกล้ๆกับ ขีดด้านบน นี่กดไปที่ตรงบวกนะ น้องสองอันนี้ไม่เกี่ยวนี่ผม กดไปว่าลงคลิป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ เอาคลิปใดสัก คลิป ลงนั่นเอง โอเคแล้วผม
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับผม YVG กันอีกแล้วนะครับ
แล้วก็ ตั้ง ชื่อได้ตามสบายนะครับผม โอเค แล้วผมจะ ให้เขียนนะ ให้คำว่า YGA ด้วย แล้วทีนี้ก็ ขึ้นตามสไตล์ของเขาเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็กดตรงสีฟ้า แล้วก็กดสีฟ้าอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยก็รอให้มันดาวน์โหลด ก่อน นะครับผม นี่ดาวน์โหลดนานมากผม ก็รอให้มันเนี่ยดาวน์โหลดไปถึง100เลยนะเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างรอนานเลยนะครับผม ถ้าเกิดคน อยากลงคลิปก็กดตรงบวกนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมก็ บอกว่า ไม่ได้ สามารถที่จะลงคลิปได้อย่างเดียว คนจะสามารถทำแบบนี้ได้ กดไปที่ตรงนี้ครับผม แล้วคนเนี่ยก็กดไป ที่รูปนี้ หรือกดไปที่ตรงนี้ แล้วก็กดไปตรงนี้ เพราะอันนี้มันก็คือ การลงคลิป คือเราเนี่ยต้องลงคลิปไปก่อนนะ หลังจากที่คนเนี่ย ลงคลิปเสร็จแล้วนะครับผม ลงคลิปคลิปใดคลิปหนึ่งทุกคนก็ กดไปที่คลิปใดคลิป หนึ่งอย่างเช่นคลิปนี้ก่อน คนดูตั้ง40 คนนะ หลังจากนั้นทุกคนก็กดไปที่ตรงนี้ แล้วทุกคนก็สามารถกดรูป นั่นนะนี่ คือทุกคน นั้นสามารถที่ดี ทำโปรไฟล์ได้ ไงทุกคนเจ๋งไหม เลือกเป็นรูปไหน ทุกคนก็สามารถ เลือกรูปที่ตัวเองชอบได้ไง ผมเป็นคนติดตามดรีมนะครับผม เดี๋ยวเราลอง เอารูป นี้แล้วกันนะผม จากนั้นเนี่ยทุกคนก็ กด2มือเพื่อเลื่อน ด้านบนด้านล่าง จากนั้นเนี่ยทุกคนก็ เลื่อนลงไปด้านล่างเลย นี่จึ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยก็รอให้มันเนี่ย ดาวน์โหลดเสร็จนี่ หลังจากนั้นก็กลับมาเป็นรูปเดิม ชึบ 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 มาสิ โอเคตอนนี้ก็รูปก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ทุกคนก็สามารถไปดูคลิป อะไรเพื่อรอให้คลิปดาวน์โหลดเสร็จ อย่างเช่นดูเดรีมนะครับผม ถึงแม้ว่าทุกคนดีฟังไม่เข้าใจ แต่คลิปก็สนุกนะ ผมนี่ ฟังเข้าใจอยู่ นิดหน่อย ทุกคน ถ้าเกิดทุกคนเนี่ย อยากฟังเพลงก็มีคลิป เพลงอยู่นะผมเดี๋ยวเรา มา นี่ระหว่างคลิปนี้ ตอนนี้คือผมเป็น นักทำเพลงชัดๆ
<laughs>
การเป็นเพื่อนและจู่ๆก็จาก แยกทางกันอะ จากนั้นเนี่ย คลิปของเราก็ใกล้จะ โหลดเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้วครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็กด ไปดูเลย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับผม YVGG แล้วนะครับ
และนี่ก็คือการเป็นยูทูบเบอร์ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ แชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลากันไปก่อน บ๊ายบาย